สวัสดีค่ะ วันนี้ใหม่จะมารีวิวสมุดภาพระบายสีของเกาหลีนะคะ มีอยู่ด้วยกัน3เล่ม เดี๋ยวเรามาดูเล่มแรกกันก่อนนะคะ เก็บเล่มที่เหลือก่อน โอเค เล่มแรกนะคะ เล่มแรกจะเป็นสมุดภาพระบายสีที่ใหม่ได้เป็นของแถมมา โดยภายในเล่มเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับวันพักผ่อน กระดาษเนี่ย ในความรู้สึกส่วนตัวของใหม่นะคะ ใหม่มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างหนากว่า สมุดภาพระบายสีของนานิบุ๊ก แล้วก็ กระดาษเนี่ยจะเป็นสีขาวไม่ได้เป็นสีกระดาษถนอมสายตานะคะ โอเค ด้านหลัง ด้านหน้า เล่มต่อไปนะคะ มาเล่มแรก Red Whale นะคะ ผู้เขียนชื่อ Red Whale โดยหนังสือเนี่ยมีด้วยกัน 3 เล่ม มี Coloring and the Food 2 เล่ม แล้วก็มี Coloring and the City นะคะ Coloring and the Food เนี่ยจะมีเล่มเต็มกับเล่มที่เป็นโปสการ์ด เรามาดูเล่มเต็มนะคะ พอดีเล่มโปสการ์ดเนี่ยใหม่ไม่ได้สั่งซื้อมา อันนี้หน้าปก นี่ด้านหลัง โดยหนังสือเล่มนี้เนี่ยทั้ง2เล่มเลยนะคะ ที่ใหม่ซื้อมาเนี่ยจะมีทั้งปกนอกและปกใน อันนี้คือปกด้านในนะคะ โอเค ไม่ถอดปกนอกออกก่อน โอเค นี่ปกในด้านหน้านะคะ วันนี้ก็ ปกในด้านหลัง เรามาดูข้างในกัน ตามชื่อเลยนะคะ ชื่อ Coloring and the Food Coloring and the Food ก็คือต้องเกี่ยวกับอาหารแน่นอน ข้างในก็มีแต่รูปอาหารทั้งนั้นเลย เขามีปริ้นสีด้วยนะ ที่ใหม่ซื้อมาเนี่ย มีปริ้นสีเนี่ย ปริ้นสีทั้งนั้นเลย ถ้าเป็นของบ้านเราก็จะเป็นปริ้นขาวดำ ภาพแรกนะคะ คู่แรกจะเป็นสลัด เป็นภาพสลัด คู่ที่2เป็นซุป ขนมปังทานเนย ขนมปังใส่หน้าต่างๆ มีไข่ดาว สตรอเบอรี่ ชีส เนยถั่ว อันนี้เป็นช้อนส้อมจานชามแก้ว อุปกรณ์บนโต๊ะอาหาร อันนี้คือหมายว่าน่าจะเป็นโหลถนอมอาหารนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นวิธีทำ การถนอมอาหารของเกาหลี เป็นภาษาเกาหลี มันนี้ใหม่ก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน ซูชิ อันนี้ใหม่ยังไม่ได้ระบายนะคะ อันนี้แบบว่าทางน่าจะเป็นผู้เขียนเขาเป็นคนออกแบบให้มันมีการระบายขึ้นมาฟองดูผลไม้ แฮมเบอร์เกอร์ น้ำปั่น อันนี้เครื่องปั่นนี้เขาเว้นว่างไว้ให้เราหมายว่าน่าจะให้ใส่ผลไม้เข้าไปให้เราวาดผลไม้เข้าไป นี้อาหารยัดไส้ผัก มีพริกสามสี พริกหยวก นี่ข้าวปั้น ราเมง ของทอด กุ้งทอด หมายว่าน่าจะเป็นกุ้งทอด โรลเค้ก อันนี้ก็มีวิธีทำโรลเค้กให้ดูด้วย เมนูว่างๆ เอาไว้ให้เรา น่าจะให้เราออกแบบเมนูเอง มีพื้นที่ให้เขียนว่าเมนูคืออะไร อันนี้พาสต้า อันนี้ก็จะเป็นเส้นพาสต้าชนิดต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะมี ไม่เห็น แต่ว่ามันเป็นชื่อพาสต้านะคะ อย่างอันนี้ ลิงกวินี่ สปาเกตตี้ อันนี้ชีสไวน์ แยม ขนมปังทาแยม ข้าวกล่องเบนโตะ อันนี้ติ่มซำนะเกี๊ยวซ่าซาลาเปา ขนมจีบ บะหมี่ อันนี้ใหม่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไร แต่ใหม่คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเหล้าโชจู ใหม่คิดว่านะ คิดว่าน่าจะเป็นเหล้าโชจู นี่น่าจะเป็นต๊อกโปกี เปล่า อันนี้อุด้ง อันนี้อุด้งแน่นอน อันนี้เป็น อะไรเขาเรียกอะไร อุปกรณ์ทำอาหาร โดนัท มีวิธีทำโดนัทด้วย พาย คัพเค้ก คัพเค้กนี่น่ารักมากเลยอะค่ะ มันมีคัพเค้กแต่ละแบบให้เราลองระบาย สตาร์บัค แต่จริงๆแล้วถ้าดูจริงๆมันไม่ใช่สตาร์บัคนะ มันเป็น สตาร์บุ๊ก โอเค น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรกาแฟ อันนี้อาหารเช้าวาฟเฟิล ไข่ดาวบนวาฟเฟิล อันนี้อะไร อุปกรณ์ทำขนม อันนี้คือพวกบิสกิตทั้งหลายอะค่ะ พวกคุกกี้ ขนมปังขิง อันนี้ที่เขาเว้นให้เราหมายก็ว่าเขาก็น่าจะให้เราเติมหน้า เติมเว้า เติมช่องว่างให้มันไป เติมลวดลายให้มัน อันนี้นะ ชุดชงชา ชุดชายามบ่าย มีขนม มีชา มีถ้วยชา อันนี้ใหม่ไม่แน่ใจว่าใหม่จะเรียกว่าอะไรดีเหมือนกัน Candy Shop ร้านขนมหวาน มี lollipop มีลูกอม ช็อกโกแลต อันนี้น่าจะเป็นขนมญี่ปุ่น มันเรียกว่าอะไรนะ โมจิ โมจิ นะโมจิ บอกไว้ก่อนนะคะ ไอ้ที่มันเป็นสีๆนี่ใหม่ไม่ได้ระบายนะ อันนี้ผู้เขียนเขาน่าจะออกแบบมาไว้อย่างนี้ อันนี้อะไรทากิ ทากิ อะไรสักอย่าง อันนี้มีซอฟต์ครีม มีไอศครีม อันนี้น่าจะเป็นค็อกเทล รูปภาพค่อนข้างเยอะค่ะ ระบายได้จุใจมาก อันนี้มาถึงการล้างแล้วกินอิ่มเสร็จก็ล้างแล้ว โอเค อันนี้หมายคิดว่าน่าจะเป็นโปสการ์ดอะค่ะ ภาพเนี่ยจะซ้ำกับภาพใหญ่ข้างใน แต่อันนี้จะไม่เหมือนกับมันจะมีอีกเล่มหนึ่งของ Coloring and the Food นะคะ ที่จะมีเล่มเล็กกว่านี้ แต่ว่าจะเป็นเล่มโปสการ์ด คัพเค้ก ส่วนอันนี้ที่เห็นว่างๆเนี่ย อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ อันนี้เขามีสติกเกอร์ให้ด้วยให้เราวาด รูปลงไป เป็นสติกเกอร์ เนี่ยลอกออกมาได้เป็นแผ่นๆ เนี่ยค่ะ เป็นสติกเกอร์ โอเค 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 เล่มที่2จบไป โอเค เล่มที่3 เล่มที่3ชื่อ Coloring and the City นะคะ นี่เอ่ย เป็นของ Red Whale เหมือนกัน อันนี้จะเป็นเล่มที่2ที่เป็นเล่มใหญ่นะคะ อันนี้ยังไม่มีเล่มที่เป็นโปสการ์ดออกมานะคะ เท่าที่ใหม่ดู ด้านหลัง อันนี้หมายว่าน่าจะเป็น เมืองจีนละมั้ง มีปกนอกปกในเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นสีน้ำเงิน เห็นไหมคะ เนี่ยจะมีเล่มใหญ่กับเล่มเล็ก เล่มเล็กเนี่ยจะเป็นโปสการ์ด เห็นไหมเอ่ย ด้านหน้า มีหอไอเฟล มีบิ๊กเบน มี เทพีเสรีภาพ ด้านหลัง โอเค ตามชื่อหนังสือเหมือนกันค่ะ ข้างในก็จะเป็นรูปเมืองต่างๆ อันนี้น่าจะเป็น ticket ตั๋ว เราสามารถเขียนชื่อได้ ว่าเราไปไหน จากไหนไปไหน ชื่อเรา หมายว่า เขาออกแบบมาดีนะคะ มีลวดลายอะไรให้เลย กระเป๋าเดินทาง ของในกระเป๋าเดินทาง เริ่มเรื่องค่ะ มันเหมือนว่าเขาพยายามเล่าเรื่องกัน อย่างแรกเรามีตั๋ว มีกระเป๋าเดินทาง เริ่มการเดินทาง ไปอังกฤษ มีอังกฤษ กระดาษเหมือนกันนะคะ กระดาษเป็นกระดาษสีขาว ซึ่งในความเห็นใหม่เหมือนกันก็คือมัน ใหม่มีความรู้สึกว่ามันหนากว่า ของสมุดระบายสีของนานมี แต่นี่มันแค่ความคิดเห็นส่วนตัวใหม่นะ แล้วใหม่ก็ยังไม่ได้ลองในการที่จะเอาสีเมจิก หรือว่าสีไม้ระบายน้ำในการระบายลงไปนะคะ ใหม่ก็ไม่รู้ว่ามันซึมไหม มันจะ ทะลุไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ฝรั่งเศส นี่ก็ฝรั่งเศสเหมือนกัน มี อันนี้อะไรนะ เขาเรียกขนมอะไรอ่ะ อันเนี้ย มาคารูน มาคารูน ชา นี่ก็แฟชั่นของฝรั่งเศสเขามีหมวกเบเรเต้ ไม่คิดว่ามันเรียกว่าหมวกเบเรเต้นะ ส่วนอันนี้ชื่อ อันนี้น่าจะเป็นชนบทของฝรั่งเศส อันนี้ก็เป็นภาพที่เขามีระบายสีมาให้ในเล่มอยู่แล้วนะคะ อันนี้ซันโตรินี โรม มีพิซซ่า มีสปาเกตตี้ รายละเอียดเขาสวยมากนะคะ พูดถึงเนี่ยรายละเอียดเขาดีมาก แบบ เป็นการออกแบบที่หมายว่ามันก็สวย สวยดี อันนี้น่าจะเป็น ร้านขายของชำ เนาะผลไม้เนี่ยผลไม้ต่างๆพวกนี้เราสามารถระบายสีให้มันเป็นผลไม้ชนิดอะไรก็ได้ อันนี้เวนิส มีคลองเวนิส มีเรือแองโกลา อันนี้หมายคิดว่ามันน่าจะเป็นประตูบ้านในเวนิส หน้าต่าง อันนี้บาร์เซโลนา อันนี้อัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์ ดอกทิวลิป วอฟเฟิล อันนี้รัสเซีย มอสโก มีตุ๊กตาสัญลักษณ์ของรัสเซีย อันนี้ เยอรมนี อันนี้เหมือน ขนมปังที่ร้านแถวบ้านเรามันเรียกอะไรอ๋อ ไม่แน่ใจมันเรียกว่าอะไร อันนี้ เฮลซิกิ เฮลซิกิ อันนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ไหน อันนี้คือเขาก็ระบายมาให้เราแล้วนะคะ เขาลงสีมาให้เราแล้ว อันนี้อเมริกา นิวยอร์ก เทพีเสรีภาพ <laughs> แท็กซี่ ฮอลลีวูด ฮาวาย อันนี้เปรู อันนี้เขาเรียกตัวลามะหรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โมร็อกโก อียิปต์ อันนี้ อิสตันบูล อิสตันบูล อันนี้ อิสตันบูลเหมือนกัน อันนี้อินเดีย ทัชมาฮาล ทัชมาฮาล เซี่ยงไฮ้ อันนี้น่าจะเป็นปาต้องโก ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นปาต้องโก Chinese breakfast ปาต้องโกกับโจ๊ก อันนี้เซี่ยงไฮ้เหมือนกัน ญี่ปุ่น มีฟูจิ มีออนเซ็น มีแมวนางกวัก มีโตเกียวบานาน่า อันนี้ฮ่องกง อ๋อ สรุปแล้วภาพข้างหลังไม่ใช่ประเทศจีนเป็นฮ่องกง ประเทศไทย น่าจะเป็นตลาดน้ำที่ไหนสักแห่ง มีอะไรขายบ้างเอ่ย กล้วย มะพร้าว ผัก ส้ม สิงคโปร์ อันนี้ไทเป ไทเปก็ไต้หวัน อันนี้ฮานอย ฮานอยนี่เวียดนาม เกาหลี นี่ก็เกาหลีเหมือนกัน อันนี้จะเป็นเหมือนไกด์อะค่ะ เหมือนเป็นไกด์ให้เราว่ามีประเทศอะไรบ้างในหนังสือเล่มนี้นะคะ นี้เป็นสแตมป์ อันนี้ก็เป็นสแตมป์เหมือนกันนะคะ สแตมป์นี้จะเว้นว่างไว้ให้เราระบายสีโดยมันเป็นสติกเกอร์ด้วยเหมือนกัน ทั้งสองเล่มมีสติกเกอร์แถมให้ด้วย โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ รีวิวทั้ง3เล่ม นะคะ โอเค เล่มหนึ่งก็ถ้าถามในเรื่องเอามาเรื่องราคากันนะคะ ราคาเนี่ยอันเนี้ยเล่มละ 12,000 วอน 12,000 วอน เล่มนี้เป็นเล่มแถม ใหม่ pre-order มา เพราะฉะนั้นก็ไม่มีขายในไทย ไม่รู้ว่า สำนักพิมพ์ในไทยจะเอามา reprint หรือเปล่า แต่ก็ถ้าใครสนใจก็ไปหาดูได้นะคะ พวกเว็บไซต์ต่างๆของเกาหลี search ชื่อไปก็ได้ Coloring and the Food มันก็จะขึ้นมาแล้ว แต่ถ้ายังไงเดี๋ยวใหม่แปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันค่ะ ไปเป็นลิงก์ที่ว่าใหม่ฝากให้เขาซื้อมาผ่านเว็บนี้ นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ